สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำผัด วุ้นเส้นกัน ผัดวุ้นเส้นกระเทียมดองกันนะจ๊ะทุกคน รสชาติโบราณที่สาเคยทานนะจ๊ะ ผัดวุ้นเส้นใส่กระเทียมดอง อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อย อร่อย ลองดูเนาะ ไปดูกันเลยจ้า ไปดูกันเลย วันนี้เรามาผัดวุ้นเส้นกันจ้ะทุกคน ผัดวุ้นเส้นกระเทียมดองนะ สูตรนี้ถูกสูตรใส่กระเทียมดอง ทั้งเนื้อทั้งน้ำจ้า ถ้าใส่เนื้อสัตว์ก็ได้แต่วันนี้สาไม่ใส่เนื้อสัตว์นะ ใส่ไข่ มีเครื่องปรุงก็น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาล แล้วก็ชูรสนิดหน่อยเนาะ เส้น ต้นหอมกับต้นตั้งโอนะนี่ต้นหอมกับต้นไอ้เนี้ยต้นตั้งโอ ต้นตั้งชายอันนี้ กะหล่ำปี้ ใส่ไข่สองฟองนะคะทุกคน ไปผัดกันเลยจ้า เจียวกระเทียมให้หอมก่อนจ้า เอาไข่ลงไปทอดก่อนจ้ะ ไข่เป็ดกับไข่ไก่ไข่อะไรก็ได้แต่สามีไข่เป็ดอยู่ด้วยนะใส่ไข่เป็ดไข่เป็ดสีจะสวยเนื้อจะเหนียวจ้า ทอดไข่ให้สุกก่อนเด้อไข่สุกเอาวุ้นเส้นลงไปเลยจ้ะ ใส่วุ้นเส้น เราอยากได้รสชาติกระเทียมดองหอมๆใส่ลงไปเลย ใส่กระเทียมดองเยอะๆนะ จะได้หอมๆวุ้นเส้นผัดกระเทียมดองจ้า นี่น้ำเครื่องปรุงเราใส่น้ำไปด้วยนะ เพื่อว่าให้ วุ้นเส้นเราสุก ไอ้น้ำมันหอยมันจับก้น เริ่มสุกแล้วจ้าเอาไข่ลงผสมเลย และตามด้วยผักทีนี้ผัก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  ใส่ผักไม่นานก็ใช้ได้เลยจ้ะ ใส่ผักไม่นานก็ใช้ได้ รู้สึกว่าเส้นวุ้นเส้นวันนี้ไม่ค่อย work ใส่ผักกะหล่ำปลี เอากะหล่ำปลีลงก่อนเลย กะหล่ำปลีนี่สุกยากสักหน่อย แข็งสักหน่อย อร่อย ใส่วุ้นเส้นผัดกระเทียมดองนี่โคตรอร่อยจ้ะ อร่อยมาก อร่อยมาก สีสวยแล้วเห็นไหม เส้นนิ่มพอดีเลยจ้ะ เส้นนิ่มพอดีพอดีเลย ร้อนๆ น่าทานนะ ตามด้วยต้นหอมใบตังโอน ใส่เยอะๆ เป็นผัก ผัดวุ้นเส้นกระเทียมดองก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมจ๊ะ รสชาติดีมาก ใครมาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ฝากช่องน้อยๆ ของสาอาหารใต้ด้วยจ้า กับข้าวบ้านๆ ประเพณีบ้านๆ อาหารบ้านๆ วิถีถิ่นเนาะ วิถีถิ่นคนใต้เนาะ ได้แล้วจ้า ผัดวุ้นเส้นกระเทียมดองนะจ๊ะ อร่อยค่ะ ใส่จาน น่าทานไหมคะทุกคน เคลียร์พื้นที่ หน่อยเนาะ ผัดวุ้นเส้นกระเทียมดองจ้า น่าทานไหมคะ ผัดวุ้นเส้นกระเทียมดองก็เสร็จแล้วจ้าทุกคน น่าทานมากๆ เลย นี่จ้า ผัดวุ้นเส้นกระเทียมดองจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาบ้านสาอาหารใต้นะคะทุกคน